เน้นปู
นี่ห้าเก้ากับหกสอง
โอ้บ่ต้องเอาหลาย
ไม่ต้องเอาหลาย
ครับ
โอ้
อืมเพราะว่าเลขสองคู่นี่มันสิมันสิอั้น
โอ้
อ๋อ
อืม
ให้ผู้อื่นได้นำแหน่
ให้ผู้อื่นได้นำแน่
โอ
<laughs>
้
ให้เขาเจ้าซื้อพี่พี่พี่ตัวมันสิออก
อ่า
อืมพี่
โอ้
มันรอบกันไว้เยอะดอกคือจังงั้นล้อมล้อมอันหัวเสียเพี้ยนนั่นน่ะมันเป็นจังซั่น
อืม อืม
<laughs>
อืมอื
ก็ล้อมหัวเสียเพี้ยนไว้
ม
ครับ
อืม
อืม
สำหรับอันล็อกขามเสียนก็มีซ้ำนี่ล่ะเนาะ
อื
ครับผม
อืมอ้าว
ม
ต่อไปก็แม่นสิล็อกเงินล้านแล้ว
ฮะ
โอ้
ล็อกกันล้านบ่ปูบัดนี้
ล็อกเงินล้านเอาล็อกเงินล้าน
อ่า
อืมครับผม
ลงให้แปดคู่
โอ
อืม้
อันนี้ก็จ้าจ้าเลยได้นี่กันดี
โอ
ฮะ
้
ลงให้แกดแปดคู่นี่จ้าจ้าเลย
อืมล็อกเงินล้านครับ
เออหลักเก้าก็มีวิ่งเก้ากับศูนย์คือเก่าดังวันนี่ก็ได้
อ่ะ
อืม
เอามาตามล็อกเงินล้านพี่น้องเนาะ
อ้าว อ้าว ล็อกเงินล้าน
แต่ว่าล็อกอ่าคาบเสียนอ่าวงกลมให้ก็คือห้าเก้า
อืม ห้าเก้ากับสองหก
สองหกครับผม
อืมห้าเก้ากับสองหกเพราะว่าสับขาหลอก
อืม อืม
อืมสับขาหลอก
อืม
อ๋อพี่น้องเงินล้านที่ล็อกอยู่ว่างวดนี่พี่น้อง
เออเงินล้านวังหันหลุยวังหันเก้าหกเด้อเก้าหกหกเก้า
<laughs> อืม
หลุยแต้มแต่ว่าตัววิ่งก็บ่พลาดดอกตัววิ่งก็มาคือเก่าส่วนล็อกเงินล้านก็มีวิ่งก็เก้ากับศูนย์
อ่ะเลขวิ่งนี่บ่ผ่านบ่ปู
เลขวิ่งมาว่าหันก็เก้าแล้วเด้
โอ้เปลี่ยนเนาะ
ว่าหันก็เก้า
อืม
บัดนี้มันสิมาศูนย์ก็บ่จัก
วิ่งเก้ากับศูนย์
วิ่งเก้ากับศูนย์
มานำกันบ่ปู
บ่
โอ้
บางที่มันก็สิกอดคอกันมาก็บ่จัก
อืม
อืม
อืมแต่ว่ามันก็บ่ใครมานำกันดอก
ครับ
อืม
จับคู่ให้ก็มีหลักเก้านี่ก็มีสามเก้าสี่เก้าเก้าห้าเก้าหก
สามเก้า
สามเก้า
อืม
สี่เก้า
บนล่างบนล่าง
สี่เก้าห้าเก้า
เก้าห้า
โอ้เก้าห้า
นี่กลับไว้
เก้าห้า
อืม
ตัวได้คู่
เก้า หก
เก้าหก
อืมส่วนหลักเก้า
อืม
ครับผม
ส่วนหลักศูนย์
อืม
หลักศูนย์บนล่างบนล่างนี่ก็มีสามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์
สามศูนย์สี่ศูนย์
อืม ให้อยู่บ่ไหลไปฮอดเก้าศูนย์พุ่นเนาะ
ห้าศูนย์
อืม
หกศูนย์
สามศูนย์สี่ศูนย์
เออ ก็บ่ใส่กับหนึ่งศูนย์สามศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ไปฮอดเก้าศูนย์มันก็สิบ่ถูกพอดีเด้เนาะ
อืม
<laughs>
อืม
เอาซ้ำนี่ก็ถือกแล้วละเนี่ย
ครับผม
อืม
อืม
ว่ามันคัดไม่
คักแล้ว
จน คิ้วจอดกันไปเลยนี่คัดเนี่ยอืม
อืม
คัดมาแล้วคิ้วจอดกันไปแล้ว หมวดขวดคิ้ว
สามตัวได้ปู้ป่ะเนี่ย
สามตัวล็อกขามเสียนนี่เออล็อกเงินล้านนี่บ่ลงให้
อืม
โอ้
เพราะว่ามันจะเป็นเลขล่างโดยเฉพาะ
โอ
โอ้ส่วน้มากจะมาล่าง
ครับว่าเออ
มันสิมาล่างโดยเฉพาะ
อ
โอ้ครับ
อืม
ืม
บัดนี้ว่องก็ได้ปู
วงนี่ เก้าห้ากับสี่เก้า
โอ้
เก้าห้ากับสี่เก้า
ตรงกันตัวน่ะ
สามศูนย์กับหกศูนย์
สามศูนย์กับหกศูนย์
อืม
อ่า
นั่นแหละตัวบ่วงนี่เด้มันสิออกอ่ะ
เออ
อืม
อืมระวังให้ดีเด้อติดมัดยับนอกมัดยับเด้อ
อืม
<laughs> เพราะว่าล่างบวกบน
เออ
อืม
มัดเก่งบ่ใครแน่ปานใดได้มัดยับนี่ที่
ครับ
แน่ก็
อืม
อืม
โอ้เล่นบ่บัว
<laughs> โปะเลยนอกย้อนอยู่
อืม
<laughs>
อ่าผู้ใดมักศูนย์กับ
อืม
นวลศูนย์
มีหลักศูนย์อ่ามีหลักศูนย์มี
อ่า
ครับ
มีให้ มีมีสามหลักนี่แหละสี่หลักนี่แหละมีสามห้าสี่หกนี่แหละ
อ่า อืม
ให้เบิ้ง
จุ่มหลักศูนย์
ให้เบิ้งล็อกขามเสียนก่อนครับพี่ครับผมเมื่อกี้ล็อกขามเสียนบ่ทันได้โซ่
อืม อ่าล็อกคำเสียน บ่ทันได้โซ่เถี่ย
<laughs> อ่าโซ่ล็อกขามเสียนก่อน
อืม
อ่า
อืม
ล็อกขามเสียนครับพี่ผมแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
ก็ยังเลขฝันไปแต่ละ
อืมครับผม
อ่า
อืมเอาโซ่ซะก่อน
โซ่ก่อนครับ
อันแล้วก็จะเอา
เดี๋ยวค่อยไปเอาเลขฝันมาเนี่ย
เอาเลขฝันแล้วก็เลขน้ำมนต์
อืม
เอาเลขน้ำมนต์ งวดที่แล้วนี่
แคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับผม
โอ้
อ่ะบาทนี้
ว่าที่อักเอาผู้เดียวอยู่งวดที่แล้ว
ล็อกเงินล้าน
อืม
ล็อกเงินล้านนี่
เสียดายอยู่ซื้อบ่ได้กลับ
ล็อกเงินล้านนี่ล่างอย่างเดียวแล้วครับเด้อเน้นล่างอย่างเดียวครับพี่ครับผม
อืม
บนล่างบนล่างไว้
บนล่างเอา
อืม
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 ไว้ก่อน
บนล่างไว้
อืม
ดอกเงินล้าน
แต่ว่าเน้นล่างรอปู
เน้นเน้นไม่นักล่างพุ่นละ
นักล่าง
หนักล่างเน้นล่างครับพี่ครับผม
เพราะว่าเลขเขาเจ้ามาตาราง
โอ
ครับ
้
ส่วนมากส่วนมาก
แคปหน้าจอครับ
อืม
ต่อไปคือ
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่มันสิไปตาราง
อืม
บนมันจะขึ้นหน่อย
ครับ
เพราะว่าเราลงสามตัว สามตัวไปมันก็ถือสองตัวคือเก่า
อืมครับผม
ฝันแล้วติปู
ฝัน
โอ้งวดนี้ฝันติ
งวดนี้ฝันไหม
ฝันว่าจังไดปู
ฝันกับ เอาฝันแล้วบ่
อ่ะ
โซ่เบิดแล้วบ่
เอาโลดครับผม
ครับผม
เอาฝัน
เอาเลขฝันบัตรนี้ครับ
งวด
อ่า
พี่ครับผม
นี้ฝันเด้อฝัน
อืม
ฝันนี่ ฝันเห็นรถ กระบะคันเก่าพุ่นน่ะ
หึ
ฝันเห็นรถ
อืม
รถกันคันคันเขียวเก่าพุ่น
อ่า
อืม
ครูบารมี
ครูบารมีอยู่นำเจ็ดปี
ครับผม
โอ้
พวงมาลัยเลาหนักก็เลยสู้บ่ไหว <laughs> มันฟ้าเวอร์ใหญ่โพด
<laughs>
ครับผม
<laughs>
โอ้มัน
มันใหญ่ไรแล้วสูงไป
เออ
เอาแห้งเยอะพุ่นติ
เอาเอาเอาแฮงเยอะเวลาถอยจนไข่น้อยพุ่นเว้ย
อ่า อ่า
<laughs> คันเอาแนวข้างท้ายนี่คือสิไคอยู่เด้
เอ
เออ
คันล้อเพิ่น
อ
โอ
เงื้องขึ้นน่ะโอ้
้ครับผม
อ่า
ยจักแม่นแล่นดีรถ
คันเลาะคันหล่อเงื่องละมวนไปยัง
เออ ม่วนพอปานหยัง
ฝันเห็นเพิ่นบาดนี้ติ
ลัดฝันเห็นเพิ่นเด้
อืม
เอาเพิ่นไปแก่เฟียง
โอ
อืม้
เพิ่นเอาเพิ่นไปแก่เฟียงแล้วก็ก็เลยเอารถเก๋งเข้ามา
อืม
อืมที่แรกก็รถก็ของเพิ่นพู้นล่ะอยู่นำเจ็ดปี
ครับ
อืม
บ่ได้ซ่อมอิหยังเลยเนี่ย
โอ
โอ้้
มันหนักพวงมาลัย power มันหนัก
อืม
อืมทะเบียนเลานั่นก็มีห้าแปดหนึ่งหนึ่ง
อ่ะ
ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง
อืมฝันบ่ยาวเด้
อืม
ฝันบ่ยาวฝันบ่ยาว
ห้าแปดหนึ่งนี่แหละไป
อืมห้าแปดหนึ่งหนึ่ง
ครับผมสองตัวอยู่บ่ปู
สองอ่าก็ห้าแปดหนึ่ง
เออ
อืม
แปดหนึ่งหนึ่ง
เออ
จั่งซั้นล่ะเว้ย
อืม
เออห้าแปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง
เออ เออสองตัวก็ห้าแปดหนึ่งหนึ่งไปซั้นล่ะ
อืม
เอาเขียนหนึ่งหนึ่งไว้สองตัวนี่แหละครับ
อืม
เออ
พี่ครับผมห้าแปดหนึ่งกับสองตัว
มีเท่านั้นล่ะ
อืม
กับหนึ่งหนึ่งนี่แหละ
ฝันเห็นเพิ่นติ
อืม ฝันเห็นเพิ่น
ครับผม
ฝันบ่ยาวเด้
อ
อืมื
ฝันบ่ยาวฝันว่าเพิ่นกลับมาหา
ม โอ้
อ้าวกลับมาเลยครับเด้อไอซี่ครับผม
รถกลับมาหา
อืม
อืมฟังดีๆคือกลับมา
อืม
อืม
ห้าแปด
มีส่ำนั้นล่ะ
อืม
ฝันบ่ยาวเด้ฝัน
อืม
ฝันเห็นแต่รถนั่นก็หูเมียแล้ว
อืมครับผม
อืม
ตีสี่แล้ว
ครับผม
อืม
ตีสามตีสี่นี่แหละพอเลขออกเดี๋ยวมันหนาวแรง <laughs>
อืม
ส่ำเลขออกนั่นล่ะ
เออ
อืม
อืมอ่า
อืมเลขส่วนเลขน้ำมนต์ก็มีเด้อเลขน้ำมนต์
ครับผมเอาเลข
อ่ะ
เลขน้ำมนต์มื้อวานไปทำบุญร้อยวันเนาะ
น้ำมนต์บัดนี้
โอ
เออทำบุญร้อยวันมันก็
้ อืม
มีมีเลขหยังล่ะมีห้ามีสามมีศูนย์เนาะเอาจับใส่เอาเด้อ
มี ห้ามีสามมีศูนย์
อืม
ห่วยไม่ได้จับยากหรอกปูกับหาสามศูนย์
เอาห้าสามศูนย์เลยป่ะ
เออมันมีแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> เอามันเลขห้ามันเป็นก้อนหมู่เด้อล่ะ
ครับผม
ห้ากับเลขศูนย์
เออ
เลขสามแหม
อื
โอ้เลขห้าเลขศูนย์เลขสาม
ม
เออมันมันศูนย์มันนี่เป็นที่สองมัน
โอ้ศูนย์ที่สองก็เป็นห้าศูนย์สามคนแล้ว
เออ
อืมอ๋ออยู่
เอา
เอาจับซับกันเอา
ในนี้ละ
ครับอยู่ในหันละอืม
ซับกันเอา
อ่าก็อยู่ในสูตรอีกตัว
อยู่ในอยู่ในสูตรเดียวนี่ล่ะอืม
เนาะสามศูนย์ห้าศูนย์นี่เห็นบ่ล่ะ
อืม
อืม
อยู่ในอันเดียวนี่ล่ะ
อ่า
มันสิไปใส่เสียซ้ำขังซุ่มไว้ <laughs>
อ่าเลขตัวเก่าตัววนไปวนมาอยู่นี่
เออ เออวนไปวนมาอยู่นี่พุ่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวมามุงหลังคานี่เด้อตัวนี้
โอ้สามตัวนี้บ่ปู
เออสามตัวนี่ล่ะ
เลขฝันนี่บ่ปูเสียมามุ่งหลังคา
เลขฝันกับนี่ล่ะ
อืม
อืมคันว่าเพิ่นกลับมาเนี่ยมันก็ต้องกลับมาอีก
อืม
โอ
อืม
้
เอฟ ซีครับผม
เอามันก็บ่แน่นอนดอกเนาะ
อืม
มันมีอืมพลาดได้
อ่ะ
หรือถูกได้เพราะว่าเรา
อืม
คาดคะเนว่าซื่อๆ
อืม
ครับ
เออเราก็บ่ได้ว่า
อันนี้คือเลขฝันกับเลขขันน้ำมนต์ครับพี่ครับผม
นั่นน่ะ เลข
อ่า
อืม
ฝันกับขันน้ำมนต์
อื
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ม อืม
แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซี
ส่วนเลขน้องแมวก็บ่ทันเฮ็ดดอกอืมเพราะว่าบ่บ่เคยเฮ็ดนะจะเอาเอาใหม่ก่อน
ครับ อืม ครับผม
อ
ลองเบิ่งก่อนื
ม
งวดที่แล้วก็มีมีสาม สามสองแปดสอง
อื
กับสามแปดเก้านั่นล่ะ
ม
อืม
ให้เขาเจ้านำเลขก่อน
อืม
เพื่อมันเพื่อมันมา
ครับผม
อืม
อืม
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ
พู้นละ
เอฟ ซี ครับผม
วันที่สิบหกกุมภาพู้นละจั่งสิเฮ็ด
โอ้
อืมส่วนวันที่หนึ่งนี่เขาเจ้านำเลขก่อน
โอ้ครับผม
อืม
อืม
ให้นำเอาชุดน้องแมวนี่บ่ปู
นำเอาตัวเออนำเอาตัวเก่าก่อน
อืมครับ
เพราะว่ามันมากับล็อกข้ามเสียนอยู่
อืม
อืม
มันมากับล็อกข้ามเสียนนี่เด้อนั่น
อืม
อืมห้าสองเนี่ย
อืม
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 อืมอ่าพี่น้องแคปหน้าจอเอาได้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
สามแปดสองเหรอปูตัวเดียวกันแล้ว
ทั้งเทิงเนี่ย
อ่า
มันเทิงมันบวงบัว
ทั้งเทิงสามสามสอง
มันเทิงสามสองเหรอปู
อืม
เฮ้ยมันก็สามสองก็อยู่ในสาม
สาม
แคปหน้าจอเอาพี่น้อง
แปดสองนี่ปู
สามแปดสอง
เนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เอฟ ซี สุขุมทุกคนครับผมเนาะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปูสามแปดสองตัวเดียวกันแล้ว
อ่ามีเลขฝันเลขคำนวณด้วยพี่น้องเด้ออ่า
สามแปดสองตัวเดียวกันปู
โสครับผม
นี่งวดก่อนนี่
เออ
เอาไปตัดสามสอง
เออ
กับแปดสอง
โอ้
แคปหน้าจอครับผมเนาะ
ก็สามแปดสองกับสามแปดสามสองกันด้วย
บัดนี้มันออกมาสามสอง